ผู้สูงวัยทั้งหลายลืมผงโปรตีนไปได้เลย อาหารจากธรรมชาติเหล่านี้ช่วยหยุดยั้งการสูญเสียกล้ามเนื้อได้เร็วกว่า ปลอดภัยกว่า และมีประสิทธิภาพมากกว่า ซึ่งอาหารเหล่านี้ทำหน้าที่นี้มานานนับพันปีแล้ว ความจริงก็คือผู้สูงวัยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาผงราคาแพงจากห้องแลบ เพื่อรักษาสุขภาพให้แข็งแรง ที่จริงแล้วหนึ่งในอาหารเหล่านี้ เริ่มกระบวนการฟื้นฟูและหยุดการสลายตัวของกล้ามเนื้อได้ภายในเวลาเพียง สามสิบ นาที และราคาของมันไม่ถึง สอง ดอลลาร์ วันนี้เราจะมาเปิดโปงคำโกหกทางการตลาดของอุตสาหกรรมอาหารเสริม และเผยเคล็ดลับธรรมชาติในการปกป้องกล้ามเนื้อที่ได้ผลจริงสำหรับผู้ที่มีอายุเกิน หกสิบ ปี อาหารเหล่านี้ราคาไม่แพง รสชาติอร่อย และได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้ว ไม่ใช่แค่คำโฆษณาเกินจริง ยินดีต้อนรับสู่ช่องสูงวัยสุขภาพดี ที่ซึ่งเรานำเสนอเคล็ดลับโภชนาการที่ใช้งานได้จริง และอ้างอิงหลักวิทยาศาสตร์ เพื่อการชะลอวัยอย่างมีสุขภาพดี ผู้สูงอายุหลายพันคนทั่วสหรัฐอเมริกาและทั่วโลก ได้เลิกใช้ผงโปรตีนและยาเม็ด แล้วหันมาทานอาหารจริงจากธรรมชาติ และหลังจากดูวิดีโอนี้จบ คุณอาจจะตัดสินใจเข้าร่วมกับพวกเขาด้วยเช่นกัน เอาล่ะ ขอผมพูดให้ชัดเจน อุตสาหกรรมผงโปรตีนที่มีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ ใช้เวลาหลายปีในการโน้มน้าวให้คุณ เชื่อว่าหนทางเดียวที่คุณจะแข็งแรงได้ คือต้องพึ่งพาสูตรพิเศษของพวกเขา คุณคงเคยเห็นโฆษณาที่ผู้สูงอายุยิ้มแย้มขณะจิบเครื่องดื่มปั่น พร้อมคำสัญญาว่าจะมอบความกระปรี้กระเปร่า และความอ่อนเยาว์ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่ได้บอกคุณคือ ผงโปรตีนจำนวนมากผ่านกระบวนการแปรรูปอย่างหนัก ถูกดึงสารอาหารตามธรรมชาติออกไป และเต็มไปด้วยสารสังเคราะห์ที่ร่างกายของคุณย่อยได้ยากเมื่อเราอายุมากขึ้น กล้ามเนื้อของเราไม่ได้ต้องการแค่โปรตีนเท่านั้น แต่ยังต้องการวิตามิน แร่ธาตุ และเอนไซม์ที่ทำงานประสานกันอย่างสมบูรณ์เพื่อการทำงานที่เป็นปกติ และนั่นคือสิ่งที่อาหารทั้ง แปด ชนิดนี้มอบให้อย่างลงตัว อย่าลืมดูให้จบวิดีโอนะครับ เพราะอาหารชนิดสุดท้ายที่เราจะพูดถึงอาจเป็นอาหารปกป้องกล้ามเนื้อที่ทรงพลังที่สุดที่คุณอาจไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน โดยเฉพาะถ้าคุณอายุเกิน หกสิบ ปี ตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ คุณรับชมจากที่ไหน และสุขภาพของคุณช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง แชร์ให้เราทราบในคอมเมนต์นะครับ เราอ่านทุกข้อความ เอาล่ะ มาเริ่มนับถอยหลังกันเลย เริ่มต้นที่อาหารชนิดที่แปด ริคอตต้าชีส อาวุธลับเนื้อนุ่ม สำหรับปกป้องกล้ามเนื้อ คอตเทจชีส และกรีกโยเกิร์ต มักจะได้รับความสนใจ แต่ริคอตต้าชีสอาจเป็นอาหารที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในการป้องกันการสูญเสียกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุ มันมีเนื้อสัมผัสที่นุ่ม ราคาไม่แพง และทรงพลัง โดยทำงานได้เร็วกว่าพวกผงโปรตีนหรือสมูทตี้เสียอีก สิ่งที่ทำให้ริคอตต้าพิเศษคือความเข้มข้นของเวย์โปรตีนตามธรรมชาติที่สูง ซึ่งสูงที่สุดในบรรดาอาหารจากธรรมชาติทั้งหมด ต่างจากผงโปรตีนที่ผ่านการแปรรูป เวย์ในริคอตต้านั้นยังคงอยู่ในสภาพทางชีวภาพตามธรรมชาติ รายล้อมไปด้วยไขมัน เอนไซม์ และแร่ธาตุที่ร่างกายของคุณใช้ในการสร้างกล้ามเนื้อ ทันทีที่คุณทานเข้าไปเนี่ยมันจะส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าหยุดการสลายตัวของกล้ามเนื้อและเริ่มการซ่อมแซมที่น่าประทับใจยิ่งกว่านั้น ริคอตต้าอุดมไปด้วยลิวซีนเกือบ สาม กรัมต่อถ้วย ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่กระตุ้นกระบวนการสังเคราะห์โปรตีนในกล้ามเนื้อ สิ่งนี้สำคัญมากสำหรับผู้สูงอายุที่ร่างกายตอบสนองต่อโปรตีนได้ช้าลง มันเปรียบเสมือนการสับสวิตช์ทางชีวภาพจากการสลายตัวไปสู่การสร้างใหม่ริคอตต้าโงมีอะลบูมิน ซึ่งเป็นโปรตีนสร้างกล้ามเนื้อที่มีประสิทธิภาพสูงที่พบในไข่ขาว แต่อยู่ในรูปแบบที่ย่อยง่ายกว่า นอกจากนี้แคลเซียมแลคเตตในริคอตต้าดูดซึมได้รวดเร็ว ช่วยสนับสนุนทั้งการหดตัวของกล้ามเนื้อและสุขภาพกระดูก ซึ่งไม่มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียมชนิดไหนเทียบได้ สำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาในการเคี้ยวหรือกลืน ริคอตต้าคือทางเลือกที่เหมาะสมที่สุด เนื้อเนียนย่อยง่ายและสบายท้อง มันไม่ทำให้ท้องอืดเหมือนผงโปรตีนหลายชนิด และยังนำไปประกอบอาหารได้หลากหลาย ลองผสมกับผลไม้ตระกูลเบอร์รี่และอบเชย เพื่อทำเป็นอาหารเช้าที่เหมือนของหวาน ทาบนขนมปังปิ้ง หรือคนใส่ในซุป ง่าย อร่อย และได้ผลดี อันดับที่ เจ็ด แตงโม ผลไม้ฉ่ำน้ำที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการฟื้นฟูกล้ามเนื้อ คุณอาจจะแปลกใจ แต่แตงโมเป็นหนึ่งในอาหารที่ช่วยปกป้องกล้ามเนื้อที่ทรงพลังที่สุดสำหรับผู้สูงอายุ และไม่ใช่แค่เพราะมันช่วยเติมน้ำให้ร่างกายเท่านั้น ความลับอยู่ที่สารประกอบหายากที่เรียกว่า แอล ซี ตราลีน แตงโมมีปริมาณ แอล ซี ตราลีน ตามธรรมชาติสูงที่สุด ซึ่งร่างกายของคุณจะเปลี่ยนให้เป็น แอล อาร์จินีน ช่วยเพิ่มไนตริกออกไซด์ สิ่งนี้ช่วยขยายหลอดเลือด ปรับปรุงการไหลเวียนโลหิต ส่งออกซิเจนและสารอาหารโดยตรงไปยังกล้ามเนื้อของคุณ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้มักจะช้าลงตามอายุการไหลเวียนของเลือดที่ดีขึ้น หมายถึงการซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่เร็วขึ้น อาการปวดเมื่อยน้อยลง และการฟื้นตัวที่ดีขึ้น ที่จริงแล้ว ผลการศึกษาแสดงให้เห็นว่าแตงโมสามารถลดอาการปวดเมื่อยของกล้ามเนื้อได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มความเร็วในการฟื้นตัวเกือบ สอง เท่า เพียงแค่ทานไม่กี่ชิ้น นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยโพแทสเซียม ซึ่งช่วยป้องกันตะคริว อาการอ่อนแรง และการสูญเสียกล้ามเนื้อ แตงโมหนึ่งชิ้นมีโพแทสเซียมมากกว่ากล้วยหนึ่งลูกเสียอีก โดยไม่มีแป้งส่วนเกิน และยังมีไลโคปีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีความเข้มข้นในแตงโมมากกว่าในมะเขือเทศ ช่วยปกป้องเซลล์กล้ามเนื้อจากความเครียดออกซิเดชัน และการสลายตัวที่เกี่ยวข้องกับอายุ แม้แต่น้ำตาลธรรมชาติในแตงโมก็มีประโยชน์ หลังจากทำกิจกรรมทางกาย เช่น เดินหรือทำสวน กล้ามเนื้อของคุณจำเป็นต้องเติมพลังงานสำรองฟรุกโตสธรรมชาติในแตงโมช่วยฟื้นฟูไกลโคเจนในกล้ามเนื้อทำให้มันเป็นของว่างหลังทำกิจกรรมที่สมบูรณ์แบบจากธรรมชาติเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับให้ทานก่อนหรือหลังทำกิจกรรมหนึ่งชั่วโมงซึ่งเป็นช่วงที่ แอลซีตาลินจะเปลี่ยนเป็นไนตริกออกไซด์เคล็ดลับเพิ่มเติม ลองคั้นน้ำจากส่วนสีขาวของเปลือกแตงโมดูสิ มันมีแอลซีตาลินมากกว่าเนื้อสีแดงเสียอีกใครจะไปคิดว่าสิ่งที่หวานชื่นใจขนาดนี้จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้คุณได้มากขนาดนี้อันดับที่หก ปลาแซลมอนกระป๋อง มื้ออาหารเสริม กล้ามเนื้อที่ซ่อนอยู่ในครัวของคุณ คุณคิดว่าผงโปรตีนสะดวกสบายแล้วใช่ไหม ปลาแซลมอนกระป๋อง โดยเฉพาะแบบจับตามธรรมชาติอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำ มันมีโปรตีนคุณภาพสูงถึงยี่สิบห้ากรัมบวกกับสารอาหารที่พวกผงโปรตีนให้ไม่ได้โอเมก้าสามวิตามินดีและกระดูกอ่อนที่ทานได้ มาเริ่มกันที่โอเมก้าสามไขมันดีเหล่านี้ช่วยกระตุ้นการตอบสนองของกล้ามเนื้อต่อโปรตีนช่วยให้คุณสร้างและรักษากล้ามเนื้อได้มากขึ้นโดยใช้แรงน้อยลง งานวิจัยแสดงให้เห็นว่าผู้สูงอายุที่ทานปลาที่มีไขมันอย่างปลาแซลมอนจะรักษาร่างกายให้แข็งแรงได้ดีกว่าและฟื้นตัวได้เร็วกว่า ต่อมาคือวิตามินดี สามซึ่งสำคัญมากต่อความแข็งแรงพลังงานและการป้องกันการหกล้มกระป๋องเล็กๆเพียงหนึ่งกระป๋องให้ปริมาณวิตามินถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการต่อวันและอยู่ในรูปแบบที่ดูดซึมได้ง่ายที่สุดแล้วก็ยังมีกระดูกอ่อนข้างในกระป๋องอย่าทิ้งเชียวนะครับพวกมันอุดมไปด้วยแคลเซียมและฟอสฟอรัส ซึ่งจำเป็นต่อการหดตัวของกล้ามเนื้อและความแข็งแรงของกระดูกและเนื่องจากผ่านการต้มด้วยแรงดันสูงมันจึงปลอดภัยที่จะทานและย่อยง่ายแม้แต่กับผู้ที่มีปัญหาเรื่องฟันนอกจากนี้ยังมีแอสตาแซนทินสารสีแดงที่ช่วยปกป้องกล้ามเนื้อจากความเครียดและความเสียหายช่วยเร่งการฟื้นตัวหลังจากการเดินการทำงานบ้านหรือการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันและที่ดีที่สุดคือไม่ต้องปรุงอาหารไม่ต้องล้างเก็บกวาดและไม่เหลือทิ้งแค่เปิดกระป๋องก็ทานได้เลยราคาก็ย่อมเยา ประมาณ สองถึงสาม ดอลลาร์เก็บได้นานเป็นปีและย่อยง่ายกว่าผงโปรตีนส่วนใหญ่ ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณนึกถึงอาหารเสริมกล้ามเนื้อให้มองข้ามขวดเชคไปแล้วหยิบปลาแซลมอนกระป๋องมาทานแทนดีกว่าอันดับที่ห้าไข่ไก่ทั้งฟองสุดยอดอาหารสร้างกล้ามเนื้อขนาดแท้จากธรรมชาติหลายปีที่ผ่านมาไข่ถูกใส่ร้ายว่าเป็นตัวการของคอเลสเตอรอลแต่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้ไขข้อข้องใจนี้แล้วสำหรับผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปการทานไข่ทั้งฟองใช่ครับรวมทั้งไข่แดงด้วย คือหนึ่งในอาหารที่ทรงพลังที่สุดสำหรับการสร้างความแข็งแกร่งให้กล้ามเนื้องานวิจัยจากมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์แสดงให้เห็นว่าการทานไข่ทั้งฟองหลังออกกำลังกายทำให้กล้ามเนื้อเติบโตได้มากกว่าการทานแค่ไข่ขาวถึง สี่ สิบเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าจะได้รับปริมาณโปรตีนเท่ากันก็ตาม ความลับอยู่ที่ไหน สารอาหารที่โดดเด่นในไข่แดงจะทำงานร่วมกันเพื่อเร่งกระบวนการซ่อมแซมกล้ามเนื้อให้ดียิ่งขึ้น ไข่แต่ละฟองมอบโปรตีนที่มีความสมดุลอย่างสมบูรณ์แบบ พร้อมด้วยสารอาหารช่วยเสริมอีกมากมาย วิตามินดีเพื่อความแข็งแรง โคลีนเพื่อการสื่อสารระหว่างสมองและกล้ามเนื้อ วิตามิน เอ เพื่อการฟื้นฟู และกลุ่มสารอาหารที่อุดมด้วยลิวซีน ซึ่งช่วยกระตุ้นการเติบโตของกล้ามเนื้อได้เร็วกว่าอาหารเสริมแบบแยกส่วน ผงโปรตีนมักจะตัดสิ่งเหล่านี้ออกไปเกือบหมด แต่ไข่มอบประโยชน์ให้คุณแบบครบจบในที่เดียว และเรื่องคอเลสเตอรอลล่ะ งานวิจัยในปัจจุบันชี้ให้เห็นว่าคอเลสเตอรอลในไข่นั้นไม่ได้มีอันตรายแท้จริงแล้ว มันถูกนำไปใช้สร้างเทสโทสเตอโรนและฮอร์โมน ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้ออื่นๆที่ลดลงตามอายุ นี่คือเคล็ดลับ ลองทานไข่คู่กับผักดูสิครับ ไขมันดีในไข่แดงจะช่วยเพิ่มการดูดซึมสารอาหารได้มากถึง เจ็ด เท่าไข่เจียวธรรมดา จะกลายเป็นขุมพลังในการสร้างกล้ามเนื้อทันที ไข่ราคาไม่แพง ปรุงง่าย และย่อยง่ายสบาย พ้องจะทำไข่คน ไข่ต้ม หรืออบเป็นฟริตตาตาก็ได้ ผลลัพธ์ที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องพึ่งเครื่องปั่นเลยครับ ลืมพวกผงโปรตีนไปได้เลย ไข่คืออาหารเพิ่ม พลังต้นตำรับจากธรรมชาติ หากคุณชื่นชอบและถูกใจวิดีโอนี้ รบกวนสละเวลาสักนิด กดไลค์ให้ด้วยนะครับ มันช่วยให้ช่องของเราเติบโตได้มากจริงๆ และถ้าคุณอยากแสดงความขอบคุณเพียงแค่คลิกปุ่ม Super Thanks ด้านล่างนี้เลยครับ เราชอบที่จะได้รับฟังความคิดเห็นจากคุณ และทุกการสนับสนุน ช่วยเราสร้างสรรค์เนื้อหาที่เป็นประโยชน์สำหรับผู้สูงวัยเช่นคุณต่อไปได้ อันดับที่สี่ คีเฟอร์ ผู้พิทักษ์กล้ามเนื้อยามค่ำคืน ลองจินตนาการถึงเครื่องดื่มที่ช่วยบำรุงกล้ามเนื้อของคุณ ในขณะที่คุณนอนหลับดูสิครับ นั่นคือสิ่งที่คีเฟอร์ทำได้อย่างแม่นยำ และไม่มีผงโปรตีนชนิดไหนเทียบได้ติดคีเฟอร์ ซึ่งมักถูกเรียกว่าหญ้าที่แข็งแกร่งกว่าของโยเกิร์ต เป็นเครื่องดื่มนมหมักที่ใช้กันมาอย่างยาวนานในยุโรปตะวันออก เพื่อรักษาร่างกายให้แข็งแรงเมื่อเข้าสู่วัยชราวิทยาศาสตร์ในปัจจุบัน ยืนยันแล้วว่าทำไมมันถึงได้ผลดีมากสำหรับผู้สูงอายุ มันประกอบด้วยสายพันธุ์แบคทีเรียและยีสต์ที่มีประโยชน์มากถึง หกสิบ ชนิด ซึ่งมากกว่าโยเกิร์ตหลายเท่า โปรไบโอติกเหล่านี้ไม่ได้ช่วยแค่เรื่องการย่อยอาหารเท่านั้น พวกมันยังช่วยเสริมสร้างสิ่งที่เรียกว่าแกนลำไส้และกล้ามเนื้อ ช่วยลดการอักเสบ และปรับปรุงวิธีที่กล้ามเนื้อของคุณดูดซึมและนำโปรตีนไปใช้ และต่างจากพวกนมผงชงดื่ม โปรตีนในคีเฟอร์ถูกย่อยล่วงหน้าในระหว่างกระบวนการหมัก ทำให้ระบบย่อยอาหารที่เสื่อมถอยตามวัยดูดซึมได้ง่ายกว่า แต่เวทมนต์แห่งการปกป้องกล้ามเนื้อที่แท้จริงคือเคซีน ซึ่งเป็นโปรตีนที่ย่อยช้าในคีเฟอร์ ที่จะก่อตัวเป็นชั้นเจลในกระเพาะอาหารและหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อของคุณได้นานถึง เจ็ด ชั่วโมง ในขณะที่คุณหลับซึ่งเป็นช่วงเวลาที่การสลายตัวของกล้ามเนื้อเกิดขึ้นสูงสุด คีเฟอร์ช่วยปกป้องคุณเอาไว้ นอกจากนี้มันยังให้วิตามิน เค สอง เอ็ม เค เจ็ด เพื่อนำพาแคลเซียมไปยังกล้ามเนื้อและกระดูก และยังมีเพปไทด์ที่มีฤทธิ์ทางชีวภาพซึ่งช่วยลดการอักเสบและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันอีกด้วย อันดับที่สาม ถั่วดำ โปรตีนจากพืชพร้อมอาวุธลับ โปรตีนจากพืชมักจะมีชื่อเสียงที่ไม่ค่อยดีนัก แต่ถั่วดำฉีกกฎเกณฑ์นั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุ ถั่วดำต้มสุกหนึ่งถ้วยให้โปรตีนพืชคุณภาพสูงถึง สิบแปด กรัม บวกกับของแถมที่ทรงพลัง นั่นคือแป้งทนการย่อยไฟเบอร์พิเศษ ชนิดนี้จะเลี้ยงแบคทีเรียดีในลำไส้ของคุณสร้างบิวทิเรต ซึ่งเป็นสารประกอบที่ช่วยปกป้องกล้ามเนื้อ ลดการอักเสบ และปรับปรุงวิธีที่ร่างกายนำโปรตีนไปใช้ สิ่งนี้ทำให้เกิดปรากฏการณ์มื้ออาหารที่สอง ร่างกายของคุณจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการดูดซึมโปรตีน ไม่ใช่แค่จากถั่วเท่านั้น แต่รวมถึงจากมื้ออาหารมื้อถัดไปของคุณด้วย มันเปรียบเสมือนรองพื้นกล้ามเนื้อตามธรรมชาติที่ทำงานต่อเนื่องนานหลายชั่วโมง ถั่วดำยังอุดมไปด้วยโฟเลตมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการต่อวันในหนึ่งถ้วย จำเป็นต่อการซ่อมแซมและสร้างใหม่ของกล้ามเนื้อ แต่กลับขาดหายไปในผงโปรตีนส่วนใหญ่ เติมแมกนีเซียมเข้าไปอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการต่อวัน และคุณจะได้รับการสนับสนุนอย่างจริงจังสำหรับการหดตัวของกล้ามเนื้อและพลังงาน และอย่าลืม สารต้านอนุมูลอิสระแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารประกอบชนิดเดียวกับที่พบในบลูเบอร์รี่ ช่วยปกป้องเซลล์กล้ามเนื้อจากความเครียดและความชรา เร่งการฟื้นตัวและลดความเสียหาย นี่คือสิ่งที่ผงโปรตีนไม่มีให้ นั่นคือไฟเบอร์ ไฟเบอร์ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ สนับสนุนอินซูลิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนหลักสำหรับการเติบโตของกล้ามเนื้อ ในทางกลับกัน ผงโปรตีนหลายชนิด ใช้สารให้ความหวานเทียม ที่ให้ผลตรงกันข้าม ถั่วดำยังง่ายต่อการเติมลงในมื้ออาหารของคุณ ใส่ลงในสลัดซุป หรือบดผสมกับสมุนไพรและน้ำมันมะกอก เพื่อทำเป็นเครื่องเคียงโปรตีนสูงที่แสนอร่อย ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณกำลังจะตักผงโปรตีน ให้ลองพิจารณาพลังของถั่วแทนนะครับ อันดับที่สอง บีทรูท ตัวช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตตามธรรมชาติสำหรับกล้ามเนื้อที่เสื่อมถอยตามวัย บีทรูทอาจไม่ดูเหมือนอาหารเสริมกล้ามเนื้อ แต่สำหรับผู้สูงอายุมันคือหนึ่งในความลับที่ดีที่สุดที่ถูกเก็บงำไว้เพื่อช่วยให้ร่างกายแข็งแรง กระฉับกระเฉงและเต็มไปด้วยพลังงาน อะไรทำให้บีทรูททรงพลังขนาดนั้น ไนเตรตในอาหารครับ เมื่อทานเข้าไปร่างกายจะเปลี่ยนมันให้เป็นไนตริกออกไซด์ซึ่งช่วยขยายหลอดเลือดและปรับปรุงการไหลเวียนโลหิต นั่นหมายถึงออกซิเจนที่มากขึ้น สารอาหารที่มากขึ้น และความเหนื่อยล้าที่ลดลง สิ่งนี้สำคัญมาก เพราะการไหลเวียนของเลือดตามธรรมชาติจะช้าลงเมื่อเราอายุมากขึ้น ผลการศึกษาแสดงให้เห็นว่าบีทรูทสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของกล้ามเนื้อได้ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้คุณเคลื่อนไหวโดยใช้แรงน้อยลงและฟื้นตัวได้เร็วขึ้น นั่นอาจหมายถึงการเดินที่ง่ายขึ้น ความอึดที่มากขึ้น และการทรงตัวที่ดีขึ้น โดยไม่รู้สึกหมดแรง บีทรูทยังช่วยต้านการอักเสบของกล้ามเนื้อด้วยบีทาเลน พวกมันเป็นสารประกอบต้านการอักเสบที่มีสีแดงเข้ม สิ่งนี้ช่วยชะลอการสูญเสียกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับอายุ ในขณะที่ช่วยให้อาการปวดเมื่ออยู่ในระดับต่ำ น้ำตาลธรรมชาติในบีทรูทเนี่ยจะถูกปล่อยออกมาอย่างช้าๆ เนื่องจากมีกากใยสูง ให้พลังงานที่สม่ำเสมอแก่คุณไม่พุ่งสูงแล้วตกลงหวบเหมือนสมูทตี้หรือของว่างแปรรูปหลายชนิด นี่คือของแถมพิเศษครับ บีทรูทช่วยให้ร่างกายของคุณสร้างครีเอทีนตามธรรมชาติด้วยสารอาหารที่เรียกว่า บี สิบ ครีเอทีนเป็นเชื้อเพลิงสำหรับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ แต่ระดับของมันจะลดลงเมื่อเราแก่ตัวลง บีทรูทช่วยเติมเต็มถังเชื้อเพลิงนี้ตามธรรมชาติ แถมยังทานง่ายจะนำไปอบปั่นเป็นสมูทตี้หรือขูดฝอยใส่สลัดก็ได้ ทานก่อนหรือหลังทำกิจกรรมเพื่อเพิ่มความแข็งแรง ความทนทาน และการฟื้นตัวให้สูงสุด ไม่จำเป็นต้องพึ่งผงหรืออาหารเสริมสังเคราะห์บีทรูท ทำหน้าที่มากกว่าแค่สนับสนุนกล้ามเนื้อมันช่วยเสริมสร้างระบบทั้งหมดที่ให้พลังงานแก่ความแข็งแกร่งของคุณ สำหรับผู้สูงอายุท่านใดที่ต้องการรักษาความสามารถในการดูแลตัวเอง พืชหัวหน้าตาธรรมดานี้ คือพันธมิตรที่ชาญฉลาดซึ่งได้รับการรับรองทางวิทยาศาสตร์ครับ อันดับที่หนึ่ง ปลาซาดีนและน้ำมันมะกอก ปลาตัวเล็กที่มีพลังกล้ามเนื้ออันยิ่งใหญ่ ดูภายนอกอาจจะธรรมดา แต่ปลาซาดีนในน้ำมันมะกอกเป็นหนึ่งในอาหารจากธรรมชาติที่ทรงพลังที่สุดในการรักษากล้ามเนื้อ เมื่อคุณแก่ตัวลงแต่ละกระป๋องให้โปรตีนสมบูรณ์ ยี่สิบสาม กรัม ซึ่งมีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนที่กล้ามเนื้อของคุณต้องการ เพื่อสร้างใหม่และรักษาความแข็งแรง ไม่ต้องปั่นหรือตักผงเลย มันยังอุดมไปด้วยวิตามิน ดี สาม ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญที่ผู้สูงอายุมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขาดแคลน วิตามินดี ต่ำหมายถึงกล้ามเนื้อที่อ่อนแอแรงและความเสี่ยงต่อการหกล้มที่สูงขึ้น ปลาซาดีนช่วยแก้ไขปัญหานั้นได้อย่างรวดเร็ว ยิ่งไปกว่านั้น ปลาซาดีนยังให้โอเมก้า สาม ที่ทรงพลังทั้ง อี พี เอ และ ดี เอช เอ ในรูปแบบที่เป็นธรรมชาติที่สุด ไขมันดีเหล่านี้ช่วยลดการอักเสบ เพิ่มความไวของโปรตีนในกล้ามเนื้อ และเร่งความเร็วในการฟื้นตัว แม้หลังจากกิจกรรมเบาๆ เช่นการเดินหรือทำงานบ้าน และเนื่องจากมันถูกบรรจุในน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ คุณยังได้รับไขมันดีต่อหัวใจที่ช่วยดูดซึมสารอาหาร เช่น วิตามิน เอ ดี และ เค ซึ่งล้วนสำคัญต่อความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและสุขภาพ ข้อต่อปลาซาดีนยังก้าวไปอีกขั้นด้วยการมอบโคคิวสิบ ซึ่งเป็นสารประกอบที่จำเป็นสำหรับพลังงานของกล้ามเนื้อที่ลดลงตามอายุ นอกจากนี้ยังมีกระดูกที่ทานได้ ซึ่งอุดมไปด้วยแคลเซียมและฟอสฟอรัส แร่ธาตุที่ช่วยสนับสนุนกล้ามเนื้อกระดูกและการทำงานของระบบประสาทให้แข็งแรง มันทานง่ายจากกระป๋อง บนขนมปังปิ้งในสลัด หรือบนธัญพืชอุ่นๆ ไม่ต้องเตรียมให้ยุ่งยาก ไม่เลอะเทอะ เป็นเพียงโภชนาการปกป้องกล้ามเนื้อที่รวดเร็วและราคาประหยัด เมื่อพูดถึงการปกป้องความแข็งแรงของผู้สูงวัย มีอาหารเพียงไม่กี่ชนิดที่เทียบเคียงประสิทธิภาพของปลาซาดีนและน้ำมันมะกอกได้ เรียบง่าย ทรงพลัง และเก็บได้นาน มันคือของที่ต้องมีติดครัวสำหรับผู้สูงวัยทุกคนครับ คำเตือนทางการแพทย์ก่อนที่เราจะจบกันนะครับ วิดีโอนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อการศึกษาเท่านั้น และไม่ได้มีเจตนาให้เป็นคำแนะนำ ทางการแพทย์ควรปรึกษาแพทย์ หรือผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลสุขภาพของคุณเสมอ ก่อนที่จะทำการเปลี่ยนแปลงใดๆเกี่ยวกับอาหารการกิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณมีโรคประจำตัวหรือกำลังทานยาอยู่ กลยุทธ์ทางโภชนาการที่เราได้พูดคุยกันนั้น อ้างอิงจากงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ แต่ความต้องการด้านสุขภาพของแต่ละคนนั้นแตกต่างกัน สิ่งที่ได้ผลกับคนหนึ่งอาจไม่เหมาะสมกับอีกคนหนึ่ง ดังนั้นโปรดให้ความสำคัญกับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลสุขภาพที่ได้รับใบอนุญาตเสมอครับ มาทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้กันสั้นๆครับ เราได้ค้นพบอาหารธรรมชาติอันทรงพลัง แปด ชนิดที่เหนือกว่าผงโปรตีนในทุกด้าน เมื่อพูดถึงการยับยั้งการสูญเสียกล้ามเนื้อในผู้สูงวัยตั้งแต่ริคอตต้าชีสที่อุดมไปด้วยเวย์ธรรมชาติและลิวซีน ไปจนถึงแตงโมที่ช่วยเพิ่มไนตริกออกไซด์และการไหลเวียนโลหิตจากปลาแซลมอนกระป๋องและไข่ไก่ทั้งฟองที่มอบโปรตีนที่มีชีวประสิทธิผลสูง และโอเมก้า สาม ไปจนถึงคีเฟอร์ที่ช่วยบำรุงกล้ามเนื้อของคุณข้ามคืนด้วยเคซีนและโปรไบโอติกส์ ต่อด้วยถั่วดำที่มีไฟเบอร์พรีไบโอติกและโฟเลตบีทรูทที่ช่วยเพิ่มสมรรถภาพด้วยไนเตรตตามธรรมชาติ และสุดท้ายปลาซาดีนและน้ำมันมะกอกขุมพลังงานชั้นยอดที่อัดแน่นไปด้วยวิตามินดี โคคิว สิบ แคลเซียม และไขมันดีสำหรับกล้ามเนื้ออาหารจากธรรมชาติเหล่านี้ แต่ละชนิดทำงานสอดประสานกับร่างกายของคุณไม่ได้ต่อต้านกัน พวกมันไม่ใช่แค่แหล่งโปรตีนเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพ และทำงานร่วมกันเพื่อการมีอายุยืนยาว การเคลื่อนไหวคล่องตัว และความมีชีวิตชีวา หากคุณจะจดจำสิ่งหนึ่งจากวิดีโอนี้นั่นก็คืออาหารที่แท้จริง ไม่เพียงแค่รักษากล้ามเนื้อ แต่มันยังช่วยรักษาความเป็นอิสระในการใช้ชีวิตของคุณด้วย ขอบคุณมากครับที่สละเวลามาอยู่กับผมในวันนี้ที่ช่องสูงวัยสุขภาพดี หากวิดีโอนี้ช่วยเปิดมุมมองของคุณเกี่ยวกับพลังของอาหารจากธรรมชาติเมื่อเทียบกับผงโปร ตีนแปรรูปรบกวนช่วยผมสักเรื่องนะครับช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนหรือคนที่คุณรักที่อาจกำลังเผชิญกับปัญหาการสูญเสียกล้ามเนื้อหรือกำลังเสียเงินไปกับอาหารเสริมโดยเปล่าประโยชน์ พวกเขาก็สมควรได้รับรู้ความจริงเช่นกัน และถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดปุ่มติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับด้วยกลยุทธ์ทางโภชนาการที่ใช้งานได้จริงและอิงหลักวิทยาศาสตร์เพื่อการชะลอวัยอย่างมีสุขภาพดีเราเชื่อมั่นในการมอบพลังให้ผู้สูงวัยได้ใช้ชีวิตอย่างแข็งแรงขึ้นยืนยาวขึ้นและเปี่ยมไปด้วยพลังงานมากกว่าที่เคยแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าขอให้แข็งแรงทานอาหารดีๆ และก้าวต่อไปข้างหน้าครับ